Good morning ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ที่มีแต่ความจริงใจให้ทุกคน เอาละ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ทางเราแทบไม่ได้อัปเกรดเลยแต่ผมสร้างที่ผสมพันธุ์มาแล้ว แล้วก็ อันนี้เป็นของเด็ดเลย ชิ้นนี้มันจะทำให้เราสามารถอัปเกรดไอ้ตัวนี้เป็นผมจับพ่อค้าไปเลยนะ เอาไว้ที่บ้านเอาไว้เราซื้อขายของมันจะได้แบบง่ายๆ เพราะมันหายตัวได้ด้วยทุกคน แล้วก็บอสประจำ dungeon เนี่ยตามที่เราเข้าไปตามถ้ำอ่ะ มันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ นี่อย่างนี้เราสามารถเอาน้องเข้ามาอัปเกรดอย่างนี้ได้ ปึ้งนี่มันจะใช้ 4 ตัวอย่างนี้เพื่ออัปเกรดเป็นขั้นต่อไปเห็นไหมพลังโจมตีแล้วก็อะไรมันก็จะขึ้นด้วยเลเวล skill ก็ขึ้นด้วย นี่คือเครื่องอัปเกรด monster ของเรา เอาล่ะเดี๋ยววันนี้ภารกิจของเราก็คือการไล่จับบอส แล้วก็ผมเห็นมีคนที่เขาจับไอ้บอสตัวนี้ได้ด้วย ไอ้บอสในอันนี้ในนี้เราจะไปลองกัน ก่อนอื่นเลยเราต้องมาตรงนี้จุด warp ที่อยู่ใกล้ๆคิงคาปานี่นะ มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็ให้เราทำการนี่ยิงคุณตำรวจหนึ่งที แล้วก็ warp เลยอย่างรวดเร็ว warp ไปตรงนี้ตรงนี้อ้าวโดนยิงโดนยิง แล้วก็ให้เราทำการเข้า dungeon ไปฮึบ ฮึบฮึบนี่ให้เราทำการเข้า dungeon เลยตอนนี้เร็วพอเข้ามาแล้วเราไม่ต้องทำอะไรนะปล่อยให้เขายิงกันเองปล่อยให้เขายิงกันเองเราอย่าไปยิงบอสนะ เราก็ต้องห้ามยิงให้เขายิงกันเองก่อน อะไรเฮ้ยเขายิงกันเองแล้วเขายิงกันเองแล้ว เฮ้ยยังโอ้ยทำไมมันเอาแต่ผมเนี่ยว้า เฮ้ยแล้วทุกคนมันไม่สนใจผมแล้วนั่นแหละเฮ้ย ไม่ได้ นั่นแหละน้องหันหลังแล้ว น้องหันหลังแล้วเฮ้ย ทำไมคนหนึ่งเขาจับได้ทำไมผมจับไม่ได้เนี่ยเฮ้ยได้แล้ว หูห้ามกด skip cutscene เองทุกคน โอเคแล้วผมได้แล้วแล้วผมจะยอมแพ้กับไอ้พวกนี้ โอ้ ลาก่อน และนี่คือน้องสายฟ้าที่เราจำมา เย้จับมาพร้อมบอสเลยเป็นไง มีตัวขี่หลังด้วย เอ๊ะแต่เราเดี๋ยวไว้ไปตามหาตัวจริงนะแต่ว่าถ้าใครเล่นเซิร์ฟออนไลน์ก็อย่าไปเอาวิธีนี้ไปใช้ในเซิร์ฟออนไลน์นะเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาเอาได้นะทุกคนทำไมไอ้พวกโจรเนี่ยมันถึงชอบทำร้ายน้องกันจังเลย เอาล่ะได้เวลาที่ฉันจะต้องช่วยแล้ว ออกมาเลยลูกพ่อ ไปเลยเจ้าพวกช้างฆ่ามัน เยี่ยม แต่ผมสามารถขี่น้องช้างก็ได้ด้วยแล้วนะนี่เป็นไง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  เอ้ยเอ้ย เอ๊ะอะไร อะไร อะไร แกเหรอตัวเดียวเออตัวเดียวเออ มา มา หุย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 ไฟตัวใหม่ หุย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  มันยิงเขามันยิงมันยิง แล้วหรือ กลับมาลูก เฮ้ยตัวใหม่ โอ้น้องเป็นแพะไฟว่ะทุกคนโคตรเท่เหตุผลหนึ่งเลยนะที่เราจับพวกน้องตามบอสตามอะไรเงี้ย นี่มันทำให้เรารู้ว่าจุดเกิดของน้องเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเห็นไหมอย่างไอตัวน้องสายฟ้าเนี่ยเกิดบนเกาะนี้เห็นไหมเราก็แค่เอาจุดเกิดของน้องแล้วก็ตามไปจับน้องไงแล้วก็อันเนี้ยมันเป็นน้องที่เป็น shiny เห็นไหมที่มันมีแสงวิบวับที่เราจับมาใน part ก่อนนู้นน่ะน้องอาจจะตัวใหญ่กว่าชาวบ้านนะเห็นป่ะเวลาทำงานอ่ะตัวเขาใหญ่มากตอนนี้รู้สึกว่าเราน่าจะได้เวลาตั้งบ้านที่2แล้วล่ะ เพราะรู้สึกว่าพื้นที่เริ่มไม่พอนะเอาละภารกิจของวันนี้ก็คือเราจะไปล่าบอสทั้งหมดนี่เลยนี่ แล้วผมใช้เวลาในการสำรวจแผนที่เยอะมากบอกเลยว่า map มันโคตรกว้างเลยทุกคนพยายามจะไปหาจุดเกิดบอสเยอะๆนะ อันดับแรกเลยไอ้ช้างตัวนี้เนี่ยเสร็จผมแน่ๆวันนี้แล้วก็ผมมีเจ้าตัวนี้ด้วยทุกคนหน้าตาเหมือนใครคุณไหม คุณไหม เหมือนซุยคูนเลยไงล่ะ มา ได้เวลาที่ผมจะเปิดละเตรียมตัวเตรียมตัวพร้อมยัง พร้อมยังลูกพร้อมแล้วเปิดเลยลูก เปิดเลยเปิดเลยลูกยิงมัน อะไรยิงมันยิงมันป้าป่าช่วยอยู่ ป้าป่าช่วยอยู่ ป้าป่าช่วยอยู่ช่วยจากระยะไกลนะอุ้ย อุ้ย อุ้ยโดน damage ทิ้งเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ อุ้ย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 กลับมาก่อนกลับมาก่อน อันนี้เอาช้างไปเลยเอ้ย เราก็มีช้างนะ น้องช้างของเรานี่เป็นไงเท่ด้วยเท่ด้วย เฮ้ย อย่าไปยุ่งกับน้องผม เฮ้ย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 โอ้โหยิง ยิงละจูยิงละจูผมหลบไม่ได้ฮะผมหลบปุ๊บ skill มันจะหายไปไอ้ไม่ใช่ skill อะไรนะกระสุนการโลกกระสุนมันจะหายไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมาเพื่อกระโอ้โหมันพ่นแล้วนะ โอ้โหนี่ผมต้องมาอยู่หลังน้องผม ต้องมาอยู่หลังน้องผม โอ้โหแล้วน้องผมเป็นไงน้องผมก็สู้ได้ดีนะน้องผมก็สู้ได้ดี ยังโอ้โหโอ้โห ผมมีโล่แล้วผมมีโล่ไง แล้วผมมีโล่ อ้าวโดนลม เติมกระสุนเติมกระสุนเติมกระสุน reload ไป reload เฮ้ยทำไมมันหันมาทางนี้ มันหันมาทางนี้มันหันมาทางนี้โอ้ เราใช้จุดยุทธศาสตร์นี้ให้เป็นประโยชน์ทุกคนใช้จุดยุทธศาสตร์นี้ให้เป็นประโยชน์ จับได้ยังไง จับได้ยัง จับได้ยัง จับได้ยังโอ้โห0.00000โอ้โหเจ็บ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  มันเจ็บนะเว้ยเฮ้ยมันเจ็บนะเว้ยเฮ้ย ไอ้ยังเฮ้ยผมมีปืนพกนี่ว่ะ เดี๋ยวผมมีปืนพกผมลืมไปผมไม่ใช้ปืนพกว่ะโอ้โหปืนพกยิงเข้าแค่9เอาเถอะพ่อหนุ่มเอ๋ย กว่าจะยิงตายโอ้ ยโอ้โห โดนพายุลูกเดียวชุดเดียวผมแตกเอาละผมจะเลือกเป็นน้องช้างเหมือนเดิมนะโอ้โหเข้าแค่7เองเว้ยเฮ้ยโอ้โห damage เบาจัด โอ้โหโอ้โหมันยิงได้โอ้โหที่มันยิงลูกน้องผมทิ้ง500เลย เฮ้ยแต่ผมว่า นัดเดียวมันนานไป โอ้โหโอ้โหระยะไกลระยะไกล ผมต้องพยายามทอนเลือดของมันให้ได้เยอะที่สุดนะทุกคน ทอนเลือดของมันให้เยอะที่สุด แล้วดูมันตัวใหญ่มากเลยโอ้โหผมต้องหลบหลังหินเลย หลบหลังหินเลย ป้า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 โอ้โหเลือดน้องเลือดน้องเลือดน้องเราก็ค่อนข้างลดไปเยอะแล้ว เราต้องเอาตัวเองเข้าล่อเขาไว้เอาตัวเองเข้าล่อเขาไว้ ป้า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 อุ้ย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  อุ้ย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 เอ้ยมันติดหินมันติดหิน เออยิงไปยิงไปยิงไป ผมต้องพยายามอยู่ตรงนี้ผมต้องไม่ไปไหนผมต้องไม่ไปไหน โอเค โอเคอย่างนี้สู้ได้อย่างนี้สู้ได้ โอเคดูเหมือนมันจะติดหินมันจะติดหิน เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปยิงมันดิโอ้โหมันหลุดหินมันหลุดหินเฮ้ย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  โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โห โดนได้ไงวะเนี่ย หลบให้ดีนะต้องหลบให้ดีเราต้องลอยมาจากด้านหลังนี่แหละน้องช้างเนี่ยเหมาะเป็นตัวแท้งบอสที่สุดแล้วแบบโอ้โหยืนรับ damage ได้ดีมาก เฮ้ย โอ้โหมันปล่อยอีกแล้วมันปล่อยอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โหน้องมาหิวอะไรตอนนี้ นี่เลยเอาไปเลยเฮ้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 ยมันขึ้นไปบนหินได้ไงวะน่ะ โอ้ยดูมันกระทืบทิ้งผมเกือบตาย ผมต้องหลบก่อนผมต้องหลบก่อนแล้วผมต้องหลบก่อนแล้วผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ถ้าเราอยู่ไกลเราจะเสียเปรียบนะทุกคน ผมต้องออกมาถอยออกมา ถอยออกมา ผมต้องปล่อยให้น้องผมทำงานก่อนแล้ว เราแทบไม่สามารถร่วมวงได้เลยนะทุกคนแล้วถ้าเราอยู่ใกล้ๆนี่คือตายตายล้วนๆ เฮ้ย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  เฮ้ยมันตามผมไปทุกที่เลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยบินหนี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  ว้าไม่ไหวแล้ว มันตามทุกคนบอสมันตาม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 ไปแล้ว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  เฮ้ยมันจะรีเลือดวะเนี่ย ฮึบ ได้เวลาที่ผมจะต้องปล่อยนกแทนแล้ว โอ้โหยิงไกลยิ่ง damage เบานี่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน มีความรู้สึกว่ามันรีเลือดว่ะ เฮ้ยยังไม่รียังไม่รี เอ้ยหลบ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  กระสุนผมจะหมดแล้วด้วยไง หมดแล้วผมไม่มีเติมแล้วนะ โอ้โห น้องนกของเราดูจะสู้ไม่ค่อยได้นะ รู้สึกจะมีแค่น้องช้างตัวเดียวนะที่สู้ไหว โอ้แย่แล้วกระสุนก็จะหมดอย่างนี้แย่มากๆเลย ผมไม่สามารถสู้อย่างตรงไปตรงมาได้เลยทุกคน โอ้โหมันเสียศักดิ์ศรีเทรนเนอร์อย่างผมมากเฮ้ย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  เราทุกคนดูผมจะได้จุดรอยยิงฟรีแล้วทุกคน ผมจะได้จุดรอยยิงฟรีแล้วน้องแม่มอสก็ติดเหมือนกัน ฮึบฮึบเหมือนมันจะทำอะไรสักอย่าง เหมือนมันอยากขวิดผม เหมือนอยากขวิดผม ยังหรอกยังไม่ถึงเวลาน้องชาย ผมว่ามันน่าจะถึงจุดที่เราจับได้แล้วนะตรงนี้ ทีนี้มันจะเคลี้ยงบอลโดนไหมเคลี้ยงลองเคลี้ยงดูก่อนโอ้ไม่ถึง ไม่ถึงต้องเคลี้ยงสูงเคลี้ยงสูงเคลี้ยงสูง เฮ้ยไม่โดนว่ะโอ้โห ไม่เป็นไรผมมีบอลทองอีกมีบอลทองก็มี เฮ้ยไม่โดนโหเปลืองบอลวะเนี่ยฮึบเอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 4% แล้ว 4% เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปล่อยให้มันขวิดผมได้ ง้างรอเลยแล้วผมง้างรอเลยโอ้ยเจ็บเจ็บ เฮ้ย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  เฮ้ยเหมือนมันจะหลุดออกมาอีก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วมันรอผมเลย มันรอผมเลย แล้วผมเคลี้ยงไงแล้วผมเคลี้ยง แล้วผมเคลี้ยงอีก จับยากจัด จับยากจัด จับยากจัดพอเป็นบอสจับยากจัดจับยากจัดเหรอโอ้โหแตกเยวแตกเยว แตกเยว ฮึบ ฮึบ แล้วผมมีบอลแดงว่ะแล้วผมมีบอลแดงถ้ารอบนี้บอลเหลืองไม่ได้ต้องบอลแดงละ บอลแดงต้องมาแล้วบอลแดง 11% โอ้โห 11% ก็ยังไม่ได้เลยเนี่ย โหได้เหอะจะยากไปไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โหยังอีกเหรอติดต้นไม้อีกมา โอ้ยโอ้ยเกือบตายผมเกือบตาย ยอมเหอะโอ้โหได้แล้วเว้ยเฮ้ย โอ้โหในที่สุดก็ได้บอส ผมก็จะเอาตัวบอสไปใช้เลยจ้าเป็นไงแจ๋วแหวว แต่ว่าล่าบอสทีนึงก็ค่อนข้างเปลืองนะกระสุนหมดอะไรหมดทุกอย่างเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปล่าต่อนะจ๊ะ บอสตัวต่อไปผมจะเอาเจ้าตัวนี้แล้วกันผมอยากขี่น้องน้องบินได้ด้วยนะหวังว่าจะไม่ต้องเปลืองบอลแดงอีกนะ บอลแดงมันทำยากนะราคาก็ค่อนข้างสูงแล้วก็หาในแมปก็หายากเหมือนกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้มีพวกโจรอยู่ด้วยว่ะ แม่แย่ละจะได้ดวลหนึ่งหนึ่งกับน้องไหมเนี่ย มา เฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นมีนกใหม่ เดี๋ยวจะกลับมาก่อนกลับมาก่อน เดี๋ยวแล้วผมอยากได้นกใหม่ก่อน เออโดนด้วยมา ซะดีๆ มาดูนกผม battle กับนกป่ามาไม่นกผมยิงโอ้โหทีเดียวตาย กลับมาเลย กลับมาเลยมาได้เวลาที่ผมจะต้องสู้กับน้องบอสยิงเปิด headshot ไปก่อนเลย จังหวะแรกเปิด headshot ไปก่อน แล้วธาตุไฟเฮ้ยน้องเป็นธาตุน้ำปะวะ โอ้โหสู้ไม่ได้เลย สู้ไม่ได้เลยฮึบโอ้ยตัวนี้ไปแทน โอ้โหผมโดน damage จัดๆเลยเมื่อกี้ ผมโยกหลบก่อน อย่าให้มันรู้ตัวแอบยิงเรียบร้อยไป แอบลอยไปโอ้ย เอาดิเอาดิเปียกน้ำดิเปียกน้ำเจอมอนธาตุน้ำของผมไป เฮ้ยมันเห็นเหรอมันเห็นเหรอโอ้โหโดนเฉย โดนเฉย สงสัยผมจะต้องขี่น้องม่อนสู้ซะแล้ว เฮ้ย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  มานี่แล้วรวมร่างมา นี่มาเซมาเซ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดน โอ้โหผมเจ็บหนักอยู่เนี่ย ฮึบหลบโยกแล้วยิงเฮ้ยไม่ได้ลืมเติมกระสุนไอ้ปืนนี้ทุกทีเลยฮะพยายามหลบหลังต้นไม้ไว้ผมจะพยายามหลบหลังต้นไม้ไว้ แล้วก็เอาน้องมา เอาน้องมาฮึบเราบินสูงเราบินสูงไว้ก่อน มาตีอุ้ยไม่โดนเหรออุ้ย ชิปหายแล้วทุกคน ผมโดน ผมติดไฟ ผมติดไฟ แตกแล้วผมว่าตัวเดียวที่จะสู้กับน้องได้ตอนนี้ผมมีแค่ น้องช้างนี่แหละไป ผมเปิดก่อนเลย เฮ้ยน้องช้างผมโจมตีเรานะ โจมตีตัวนี้โจมตีตัวนี้นี่โจมตีตัวนี้ไปโจมตีหินทำไมล่ะ ผมว่าน้องช้างของผม เอาไม่นี่ไป โอ้โหเป็นไงล่ะเจอน้องช้างผมกระทืบเข้าไปทีเดียวเกือบตายดิ ถ้าเป็นไปได้จริงๆเราไม่ต้องเข้าไปร่วมสู้ก็ได้นะให้น้องของเราเป็นคนสู้ไป เฮ้ยผมจับได้เลยปะเฮ้ย 0.00% ปัง เฮ้ย เอาดีเอาดีเอาดี น้องผมอึดกว่าว่ะน้องผมโหดกว่าด้วยน้องผมอุ้ย โอ้โห ยังจะมาล่อยยิงเขา นี่เขาอยู่เฉยๆของเขาแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยน้อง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 ทำไมวิ่งหนีอย่างนั้นน้องอย่าไปวิ่งหนีมัน สู้มันน้องน้องสู้มัน เดี๋ยวพี่เป็นคนหนีเอง ว้า โอ้ โอ้ โอ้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 ย มา ปืนพกนี่แหละผมว่าปืนพกดีสุดแล้วสำหรับการล่ามอน มานี่ผมยิงแต่หัวเลยเป็นไง อย่าดูถูกพิกิตนะเว้ย เอาแล้วมันจะทำอะไรอีกแล้ว ฮึบฮึบอุ้ยอุ้ยยังจะโดนนะยังจะโดน ยังจะโดนยังจะโดน หัวต้องบอลเขียวหัวต้องบอลเขียว โอ้โหโอ้โหยิงยิงยิงเยอะยิงเยอะ ใกล้ตายยังใกล้ตายแล้ว ฮึบฮึบ โอ้โห ปัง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 แล้วเข้าบอลไป ปัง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 อุ้ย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 ผมจะตายไม่ได้ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เข้าบอลไป บอลเขียวมีโอกาสแค่ 5% เองอะ น้อยมากน้อยมากแต่ผมว่ามันต้องได้ บอลเขียวยังอยู่ในบอลเขียว โอ้โห บอลเขียว บอลเขียว บอลเขียวได้แล้ว ได้แล้วเว้ยเฮ้ย โอ้นี่พื้นที่เราขยายออกมาถึงนี่แล้วเนี่ยเห็นปะ รู้สึกผมอยากย้ายบ้านเลยจริงๆไหนเดี๋ยวดูน้องบอสตัวใหม่ก่อน ว้าวนี่ยังไงเราเป็นไงเป็นไง โอ้โหน้องบินได้น้องบินได้อุ้ยบินได้แล้วน่ารักด้วยเป็นไง ว้าวไคริวชัดๆ <laughs> โอ้แต่ถ้าอยู่บนบกน้องจะไม่ได้บินนะถ้าเป็นนกตัวอื่นน้องมันจะบินไง แต่ตัวเนี้ยมันจะใช้วิธีวิ่งเอา แล้วทุกคนรู้ไหมว่าเวลาขี่สัตว์เนี่ยเราสามารถฟาร์มหินอย่างนี้ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ยขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษได้ไหมล่ะ พี่ขอโทษพี่ขอโทษ เฮ้ยบอสเกิดแล้วว่ะโคตรเร็วเลย เดี๋ยวผมมาล่าอีกเดี๋ยวผมมาล่าบอสเยอะๆเลย มันเหลือบอสตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เราจะปล่อยมันไว้ทำไมอ่ะล่ามันดิครับมานี่เขาขี่หลังหน่อยมา อยู่ไหนอยู่ไกลไหมหนอ แต่หลังจากล่าบอสตัวนี้เสร็จเนี่ยผมก็จะทำการสำรวจพื้นที่แล้วก็ หาที่สร้างบ้านใหม่นะ ว่าบ้านใหม่ของผมเนี่ยผมอยากได้แบบพื้นที่โล่งๆแบบ ชิลๆเลยอยู่แบบน้องๆอยู่ด้วยการสร้างอาณานิคมสร้างบ้านสวยๆเลย มา ผมเปิดก่อนแล้วผมเปิดก่อนแล้วผมไม่ได้เปรียบหรอกแต่ผมต้องเปิดก่อน กระสุนมีไม่เยอะเท่าไหร่นะ กระสุนมีไม่เยอะเท่าไหร่ หมดจากนี้ต้องไปฟาร์มต่ออีกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ยได้อยู่เป็นไง ม้าสายฟ้าม้าสายฟ้าก็ม้าสายฟ้าดิเอ้ยผมว่าถ้าสายฟ้า skill มันค่อนข้างหลบง่ายอยู่นะ นี่เป็นไง โอ้โหโอ้โหไม่ได้หนามากไม่ได้หนามาก ยังไงโดนเต็มๆก็เกือบตายอยู่ มาดิมาดิโอ้โห ฟ้าผ่าเลยเพื่อนฟ้าผ่าเลยเพื่อนฟ้าผ่าเลยเพื่อน เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อะไรอะไรอะไรมา Thunderbolt Thunderbolt นั่นไงไอ้ Thunder Bullet ไม่ Thunderbolt Thunderbolt ลงไปแล้วเมื่อกี้ ไอ้ อย่าเอาถึงตายนะน้อง ไม่เป็นไงอุ้ยไม่ได้โอ้โห 0.14% ต้องยิงให้ใกล้ๆตายอย่างเดียวต้องยิงให้ใกล้ๆตายอย่างเดียว เฮ้ย โอ้โหมีท่าวิ่งเข้ามาใส่อย่างนี้ด้วย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ยิงต่อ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  อุ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายใช่ไหมยังไม่ตายใช่ไหม บึ้ม เฮ้ยยัง ปึ้ง ปึ้ง จับได้แล้ว ต้องจับได้แล้วป่ะ ปัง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 แล้วก็จับ โอ้ยโดนช็อตอีก ปัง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 โอ้โห อีกนิดเดียว ผมว่าอีกนิดเดียว น่าจะใกล้ได้แล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ต้องเลือดต่ำร้อยไหมเนี่ยเลือดต้องต่ำร้อยไหม โอ้โห มาอีกนิดเดียว ทีเดียวแกตายแล้วนะ ทีเดียวแกจะตายแล้วนะเพื่อน น่าจะได้อยู่นะน่าจะได้ น่าจะได้พอแล้ว พอได้แล้วไอ้หนู โอ้โหเครื่องไม่โดนเลยว่ะ เครื่องบอลไป2ลูกโดยใช้เหตุ จะลูกสุดท้ายแล้วไม่เอาละต้องลูกนี้ละต้องลูกนี้แล้ว ลูกบอลเหลืองแล้วบอลเหลืองบอลเหลืองต้องได้แล้วนะโอ้สบายแล้วเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้อะไรเนี่ยน้องๆน้องๆมาทำอะไรกันน้องๆน้องๆอย่า น้องๆอย่ามายุ่งกับพี่ น้องๆเฮ้ยทำไมบอลเหลืองมันจับเลยจับได้ยากกว่าบอลเขียวอีก ฮึ ฮึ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 โอเคได้แล้ว ขอขี่หลังหน่อย ไปเร็วมาไหนเมื่อกี้ใครห้าวกันเถอะ ห้าวกันเถอะห้าวกันเถอะนี่ไง นี่ไง เฮ้ ห้าวกันเถอะ เท่านี้ภารกิจการ ฟาบอสที่เราเห็นอยู่ในแมปตอนเนี้ย เคลียร์หมดแล้วนะ ทำเล่นไปเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราอะเนี่ยถ้าที่เราเห็นเป็นควันๆอย่างเงี้ยเนี่ยทั้งหมดเนี้ย แคมป์โจรทุกคน เฮ้ย บนนั้นมี tower น่าจะเป็นแถวๆนี้ tower อย่างไงก็ต้องเป็นบอสอะดิ ว้าว ใส่จะได้เวลาไปลุยยิมต่อไปแล้วมั้งเนี่ย ไหนดูเจ้าหมาหน่อย โอ้โหโคตรเท่เลยทุกคน เหลือผมต้องไปทำของมาเอาไว้ใส่น้องอีกนะ โคตรเท่จริงดู โอ้ขี่ตัวนี้คือแบบจบเลยโอ้นี่ไง กดได้ตั้งแต่เลเวล14แล้วโอ้โหเดี๋ยวผมต้องไปเก็บไอ้นี่ก่อน electronic organ เนี่ย เฮ้ยโดนปล้นบ้าน แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วออกมาเร็ว มาเร็วมาไหน มันอยู่ทางไหนโอ้ด้านล่างด้านล่างเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวรอบนี้เราดักเลย เราดักเลย กลัวอะไร skill ก็มี ฮึบ เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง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 นี่ดักอย่างนี้ โหมันดูมันเหมือนไม่กลัวผมเลยว่ะ โอ้โห โอ้โห ไปนี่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 พวกโจรไอ้พวกโจร หยุดหยุดนะเว้ยพวกโจรหยุดนะเว้ย ทำไมพวกโจรพวกนี้มันไม่กลัวผมกันเลยนะ เอาโจรไอ้พวกโจรไอ้พวกโจรโอ้โหมันบุกบ้านบ้านพังบ้านพังผมว่าได้เวลาล้อมรั้วจริงจังละได้เวลาล้อมรั้วละ ได้เวลาล้อมรั้วแล้วเนี่ยโอ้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 ย โอ้ยใครปล่อย skill อะไรวะน่ะโอ้โห โอ้โห เฮ้ยพังพังพังบ้านพัง บ้านพังทุกคนสู้แล้ว ฆ่ามันให้หมด ฆ่าพวกโจรให้หมด มันน่าจะ drop ปืนด้วยนะไม่น่า drop แต่กระสุน เฮ้ยมีโจรอยู่ด้านนี้ตัวหนึ่ง มันติด bug อยู่ มันติด bug อยู่แล้วผมต้องเคลียร์ ผมต้องเคลียร์ เคลียร์ฝั่งนี้เคลียร์ ด้านนู้นเคลียร์ยังเฮ้ยยังไม่เคลียร์ว่ะ โอ้ผมว่าแล้วบ้านผมจะพังหมดละ ขี้เกียจซ่อมมันเนี่ยรู้ไหมเนี่ยว่ามันขี้เกียจซ่อมเนี่ยมันน่ามีน้องๆที่ซ่อมบ้านได้เนาะ แล้วทำไมน้องๆผมมันตีเบากันจังวะเนี่ยปกติก็ตีกันแรงแรง ฮะฮะ โอเคเคลียร์ ว้าวโอ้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 น้องๆหิวทุกตัวเลยว่ะเฮ้ยหรือว่าอาหารในบ้านผมหมด เป็นไปได้นะ อ๋อไม่ได้หมดหรอกแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ทำอาหาร ทิ้งไว้แค่เบอร์รี่ให้น้องมันกินน่ะ น้องมันไม่ค่อยชอบกินกันเท่าไหร่ อย่าว่างั้นว่างี้เลยนะเด็กๆป้าป๋าขอทำเป็นเบอร์รี่เผาให้น้องๆกินกันก่อนแล้วกันนะทำไมมันยังมีขึ้น danger ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งมันทำอะไรอยู่ คุณนายครับ คุณนาย คุณนายช่วยไปทำงานได้ไหม คุณนายช่วยไปทำงานหน่อยได้ไหม ไหนโอ้โหนี่คือวิธีการให้ความรักของตัวนี้เลยเนี่ย โอ้โหต้องก้มหัวมาอย่างนี้เลย หิวเหรอหิวแล้วทำไมไม่ไปกินอ่ะโอ้โหรู้แล้วเพราะว่าผมเอาเบอร์รี่ไปเผาอยู่ ขอโทษทีแล้วก็มีน้องที่ตายด้วยว่ะโอ้โห น่าสงสารแต่บ้านผมก็คับแคบเกินไปแล้วจริงๆนะผมว่าถึงเวลาที่เราต้องขยายอาณาจักรกันจริงๆแล้วล่ะ เดี๋ยวรอบนี้ผมว่าผมไปย้ายบ้านดีกว่าผมต้องย้ายบ้านให้น้องๆอยู่อย่างสุขสบายไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ แล้วบ้านหลังนี้ผมอาจจะทุบทิ้งอ่ะนะ ถึงจะน่าเสียดายแต่ผมคิดว่าผมฟาร์มทรัพยากรใหม่ไม่น่าจะนานเท่าไหร่ในการทำใหม่ทั้งหมดอ่ะ ทำใหม่หมดเลย ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะทุกคนไปแล้ววันนี้สวัสดีครับยู บ้านสองชั้นกับโรงงานนรกต้องเข้าละ